ครับวันนี้พามาชมที่ดินโฉนดฮะครุฑแดงฮะสิบเก้าไร่สามงานฮะนี่สวยงาม อันนี้ให้ชมก่อนติดคลองน้ำฮะติดคลองน้ำรอบเลยพี่ รอบเลย ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่นพี่ พร้อมโอนนี่ฮะ พื้นที่ของเราก็จะติดคลองน้ำแบบนี้นะฮะที่เห็นเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อน นี่ฮะคลองน้ำก็ยาวนะฮะ อ่าติดคลองน้ำน่าจะอยู่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบเมตรนะพี่ ไปนู่นเลยพี่ โค้งไปนู่นเลย นู่นเลยพี่ ไปหากอไผ่ไปหาต้นตาลนะฮะต้นตาลสามต้นนะฮะ แล้วก็ตัดไปนู่นเลยฮะที่มีอ่า อ่าทุ่งนาที่ใกล้ๆบ้านหลังนู้นฮะ พื้นที่นี้อยู่ที่พรหมณีฮะ พรหมณีหมู่อะไรพี่ตั้ม พรหมณีหมู่แปดพี่นี่ฮะ ห้าแสนห้าหมื่นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะพี่ ในพื้นที่ อันนี้เขาก็ในพื้นที่ของเราก็จะเป็นทุ่งนาพี่ ทุ่งนา อ่าที่ข้างเคียงนี่เขาซื้อไปหมดแล้วฮะที่จัดสรรหมดแล้ว นู่นนะที่ที่เรามองเห็น เนี่ยฝั่งตรงข้ามของเราก็ จะเป็นทางดินฮะวิ่งเลาะคันคลองฝั่งตรงข้ามก็ซื้อกันหมดแล้ว เนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ย ในพื้นที่ของเรา ก็จะติดคลองน้ำยาวเลยพี่ ติดคลองน้ำยาวเลย อ่าน่าจะสักสามสามร้อยกว่าเมตรพี่ สามร้อยกว่าเมตรติดคลองน้ำสวยๆอย่างนี้เลย นี่ทำการเกษตรได้พี่ นี่เนาะ ห่างถนน อ่าเส้นรังสิตนครนายกวิ่งเข้ามาถึงแปลงน่าจะอยู่ประมาณสองกิโลครึ่งถึงสามกิโลไม่น่าจะเกินนี้ฮะก็จะติดคลองน้ำแบบนี้เลยยาวเลยนะฮะ นี่ฮะ ติดคลองน้ำยาวๆเลย น้ำทั้งปีพี่น้ำทั้งปี น้ำทั้งปี นี่แล้วก็จะวิวภูเขานะโน่นเขาเป็นไงโน่น เรือนในร้อยจบล วิวเขาโน่นวิวเขา อ่าสั่นสะเทือนหน่อยที่มองเห็นรถโน่น วิวภูเขาครับ นี่สวยงามพื้นที่เนาะไม่แพงฮะจับต้องได้ฮะ จับต้องได้ ท่านไหนสนใจฮะติดต่อครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม อ่าตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกครับ โฉนดครุฑแดงสามสิบเก้าไร่สามงานไร่ละห้าแสน ห้าหมื่นบาทนี่ฮะ จับต้องได้เนาะ นี่จัดสรรแบ่งล็อกขายก็โอเคนะพี่ สนใจอีกครั้งครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ